น้องบอกว่าเลขหวยกำลังมาแล้ว น้องพวกนี้คงแบบเล่นเล่นจนเบื่อแล้วมั้ง สวัสดีน้องอาชิ น้องน่าจะครั้งแรกที่เล่น อ้าว น้องวิ่งหนีพี่ <laughs> น้องอาชิวิ่งหนีพี่ เปิดไมค์ได้นะ มาคุยกัน โอเค พวกพวกคนเก่าๆอ่ะ พี่ก็นับถือนะ อย่างแบบห้าห้าครับ หรือโอเชียน บี พี พี แล้วก็คนอื่นเงี้ย คือเข้ามาทันได้ทุกรอบเลยจริงๆอ่ะ มือนี่คงแบบพันเป็นปลาหมึกแล้วมั้งตอนพิมพ์ <laughs> จริงๆ จริงนะ คือแบบน้องเข้ามาทันแบบทุก stream เลย ตกใจ อุ้ยอุ้ย มันรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ตรงนี้ น้องน้องหลบมา อุ้ย โอ้โห สะกิดทีหัวบิน น้องระวัง โดนหัวแล้ว โดนหัวแล้ว ผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆ โดนหัวแล้ว เออ เก่งมาก
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยแป๊บนึง โอ้ย ช่วยด้วย <laughs> แป๊บนึง อ๋อ อยู่ตรงนั้น พี่ไม่มีไอวอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชู ชูผ่านบ้าน อุ้ย มันชุบกันหมดแล้ว อ้าว อุ้ย น้องข้างหลัง ข้างหลังน้องต้องคานมา คานมาอีกทิศหนึ่ง โอเค ชุบเพลินเลย ตอนนี้ มันมาก อุ้ย ผู้หญิงคนนั้นยังรอดอยู่อีกเหรอนะ
ขอโทษ
ขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะ น่ะ คนนั้นยังรอดอยู่
เยี่ยมเลย
โอ้ <laughs> อย่างมัน น้องข้างหลัง โอเชียนข้างหลัง ข้างหลัง จัดการข้างหลังก่อนก็ได้ เอ้า <laughs> เผลอ <laughs> ทำดีที่สุดแล้ว บังเซน น้องบอกว่าเข้ามาไวมาก ใช่ เล่นเล่นรอเลย ผมไม่เคยเข้าเลย โอ้โห น้องต้องแบบกดแบบรัวๆ ต้องถามคนที่เข้าได้บ่อยๆอ่ะ อย่างแบบ ห้าห้าห้าครับ เวลาน้องกดน้องกดยังไง
เยี่ยมเลย
<laughs> อ่ะ อ่ะ เปิดไมค์ไม่ได้ <laughs> คนไหนเปิดไมค์ได้เนี่ย อย่างแบบโอเชียน พิมพ์มายังไงคะ ต้องมีสองเครื่องหรือเปล่า หรือว่าเปิดในคอมเอา <laughs>
ช่วยด้วย
เปิดไมค์ได้บอกหน่อย บอกกันหน่อยนะ เออ โอ้ my god อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ็บ อุ๊ย เจ็บ โห มันยิงกันคมคม เฮ้ย ไม่ธรรมดา อ้าว อยู่ใกล้ดิเงี้ย ดูจากทิศของน้อง นี่ไง
เยี่ยมเลย
อ๋อ มันมีมันมีชุดผู้หญิงสองคน เกือบตาย โอ้ จะพันยาทันอยู่แล้วเชีย
ระวังหลังด้วย
ระวังหลัง ไม่ทันแล้ว ยิงมันน้องสุดยอด กดไลค์
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เราต่อให้เขาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าเราแพ้อีปืน อูซี่ <laughs> จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร อูซี่ โอ้ยอะ โดนหัว <laughs> โดนลุมไม่เป็นไรเก่งแล้ว เวนอม อ่า คือจริงๆอ่ะพี่มินก็อยากให้ทุกคนสูบเข้ามาให้ทันนะคะ มันมันยากมากเลยที่แบบว่าคนจะเข้ามาได้จริงๆเนาะ แบบว่าคนคนดูตอนเนี้ย
เยี่ยมเลย
มันมีประมาณสี่ร้อยกว่าคน แล้วคนเล่นมันเล่นได้แค่สามคน มันก็จะแบบสุ่มเข้ายากนิดนึงเนาะ แต่ที่พี่มินไม่เปิดสร้างห้องเนี่ย
เยี่ยมเลย
เพราะว่ามันเคยเปิดแล้วมันไม่ค่อยโอเค
อยู่รวมกันไว้ไปไปไป
อยู่ <laughs> ค่อยๆค่อยๆพิมพ์กัน <laughs> เสียงแทรก
ขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เปิดไมค์ด้วย
คือแบบเคยเคยเปิดสร้างทีมแล้วน้องเขาไม่ค่อยเชื่อฟังพี่มินเท่าไหร่ในตอนนั้น แล้วพี่ก็เลยแบบไม่อยากเปิดอีกเลย แบบเกรียนนะน้อง บอกอย่าทำก็ทำ ห้ามทำก็ทำ บอกให้แบบอย่าอย่าใช้อาวุธน้องก็เอาปืนมายิงพวกพี่อย่างเงี้ย ก็เลยแบบหลังจากนั้นพี่มินก็เลยไม่เปิด ไม่เปิดเลขทีมอีกเลย โอ้ เห็นละ โอ้ เอาอะไรไหมพี่แบ่งไอวอลได้ลูกหนึ่ง <laughs> มาเอาไป เออ เอาไปน้องแบ่งๆกันใช้ อะไรจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เปิดไมค์ด้วย
น้องน่ะเปิดไมค์ด้วย <laughs> พี่เนี่ยเปิดแล้ว น้องน่ะเปิดหรือยัง
เยี่ยมเลย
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 อยู่ไกลแน่เลย ถูกไหม หืม เออ อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ มันมันกำลังจะซ้ำพี่ เออไม่ไม่ <laughs> เอ้ยน้องอย่ามาอยู่ใกล้กันเกิน เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้ว มีคนมาแล้ว ข้างหลัง เฮ้ยน้องโดนยิงจากไหนอะ ระเบิดเหรอ ข้างบน เสยหัว เสยหัว เก่งมากน้องบอก โจอี้น้องโจอี้บอกว่าสู้ๆครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย โอ้ยเริ่ม เริ่มขำกับเสียงไอ้ไอ้ไอ้นี่แล้วจริงๆนะขำ เก็บตังค์ดีไหมนะ เก็บตังค์ก่อนก็ได้ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน เอาไปเลย ไอ้วอลแบ่งๆกันเนาะ อุ๊ย ขวา อุ้ยโดนหัวแม่เจ้า โปรปะนี่ <laughs> อ่าชุบกันอย่างไวเลยเฮ้ย มีคนไปลงลงเก็บรถ
First blood.
มีคนเจ็บระเบิดพี่มาก อุ๊ย ตูมตาม หงายหงาย อุ๊ยซอง มันน้องเผื่อไปทิ้งซองกู ให้พี่ซื้อให้ไหมคนเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะสีแดงแดง อ๋อซื้อไปแล้วลูกซอง มีใครอะไรไหมไม่มี
อดทนไว้
อดทนไว้
เยี่ยมเลยฉันอยากได้ปืน
จริงๆมันมีภารกิจอุ๊ย ปืนอะไรล่ะน้อง น้องต้องบอกปืนสิพี่จะได้ซื้อให้ถูก ปืนอะไร ปืนอะไร คือน้องไม่บอกอะบอกว่าฉันอยากได้ปืนปืนอะไร อยู่ตรงนี้หมดเลย พี่ลงไปข้างล่างคน มันมันออกไปทางลงจอดรถด้านขวาจ้ะสองตัว ปึ๊บ ลองจอดรถ
อดทนไว้
อดทน ขำ
เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
ตรงโอ้ แถวแถว
เยี่ยมเลย อดทนไว้ ไปไปไป
ไปไม่ถูก
เปิดไมค์ด้วย ไปไป
ไปไหนกันแล้วล่ะมันมันไม่บุกเลยเอ้ยมีคนมาฐานฐานเรามีคนมาฐานเรา ที่พี่บอกมีคนมาฐานเราเกือบตาย ไปเลยเดี๋ยววงกิน โอ้ไม่ทัน อ๋ออยู่บนบ้านฟาร์มสามตัว บ้านฟาร์มโอ๊ย หมดแล้วกระสุน กระสุนและยา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยบ้านฟาร์มดาวตัวหนึ่ง <laughs> บ้านฟาร์มวะบ้านฟาร์ม บ้านฟาร์มดาวหนึ่งตัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องน้องระวัง อย่าพี่ไม่มี <laughs> เดี๋ยวมันจะมีคนไปชุบเพื่อนมันหรือเปล่าระวังนะ อุ้ยเก่งมากน้องตอดมันเข้าไป มัน อู้เก่งแล้วเก่งแล้วเมื่อกี้สวยมากอะมันก็จนมุมเหมือนกัน โอเคเรามาอยู่ในแบบสามสามแล้วหน้าโหดมากๆเลยอืมดีนะเมื่อกี้ไม่ซื้อหมดตูด <laughs>
เยี่ยมเลย
พี่สามารถแบ่งไอวอลให้น้องได้หนึ่งลูก
เยี่ยมเลย
<laughs> อ่ะ
อยู่รวมกันไว้
ช่วยๆกัน โอเคตอนนี้เราสามสามแล้วเราก็จะลุ้นๆหน่อยนะ
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
โคตรเฮ้ย
ประหยัดเงิน ขอโทษ
สามสามแล้ว
เปิดไมค์ด้วย
อุ้ยทำไมยิงไม่ไปอุ้ยว่าแล้วอยู่ไหนวะอยู่แถวแถวเคเหลืองนะน้องระวังหน่อยอ๋อเคเหลืองเห็นละ
ช่วยด้วย
เคเหลืองดาวค่ะน้องดาวอีกตัวแล้ว
First blood. Double kill.
โอเคชัยชนะเป็นของเราถ้าเราไม่ประมาท <laughs> กำลังไปน้องโอเชียนโอเคเหลือเหลือฝั่งนั้นฝั่งเดียว
ช่วยด้วย
ชุบเพื่อนได้ไหม <laughs> ชุบเพื่อนได้ไหมนะ
Triple kill.
เรียบร้อยสวยที่สวยโอ้โหฟันอย่างเท่สวยเวอร์ชนะจนได้ขอให้พี่เป็นทีม <laughs> ว้าวสุดยอดเก่งมากทุกคน